Prostate gland หรือต่อมลูกหมาก เป็นหนึ่งในอวัยวะสืบพันธุ์ของเพศชาย โดยต่อมลูกหมากจะอยู่รอบท่อปัสสาวะส่วนต้น บริเวณปากทางออกของกระเพาะปัสสาวะ มีรูปร่างลักษณะคล้ายเม็ดเกาลัด ทำหน้าที่ผลิตและเก็บสะสมน้ำเลี้ยงอสุจิ มะเร็งต่อมลูกหมากเกิดจากการแบ่งตัวของเซลล์ต่อมลูกหมากที่เพิ่มขึ้นผิดปกติ มักจะเกิดในผู้ชายที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งในระยะแรกสามารถรักษาให้หายได้ โดยการผ่าตัดหรือการให้รังสีรักษา ดังนั้นการตรวจสิ่งส่งตรวจชิ้นเนื้อศัลยกรรมด้วยตาเปล่า หรือ Gross Examination จึงมีความสำคัญ ลักษณะทางกายวิภาคศาสตร์ของต่อมลูกหมากประกอบไปด้วย Right Seminal Vesicle Left Seminal Vesicle Right Vas Deferens และ Left Vas Deferens ซึ่งทั้งสี่อย่างนี้จะอยู่ด้าน Posterior Margin ทั้งหมด Proximal Urethral Margin จะอยู่ด้าน Base of Prostate ส่วน Distal Urethral Margin จะอยู่ด้าน Apex of Prostate เมื่อทำการ Orientate เสร็จแล้ว จากนั้นให้นำไปชั่งน้ำหนักและวัดขนาด โดยวัดจาก Proximal to Distal จาก Anterior to Posterior และ Right Lateral to Left Lateral ค่ะ วัดขนาดของ Right and Left Seminal Vesicles สาม Dimension และวัดขนาดของ Right and Left Vas Deferens โดยวัดความยาวและความกว้างเป็นไดมิเตอร์ จากนั้นทาสี Margin ด้าน Right and Left Lateral ตัดชิ้นเนื้อให้มีความหนาประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร บรรยายหน้าตัดที่พบ บอกสีและลักษณะของ mass จากนั้นวัดขนาด สาม dimension และวัดระยะห่างของ mass กับ margin แต่ละด้าน ซึ่งประกอบไปด้วย Anterior Margin Posterior Margin Right Lateral Margin Left Lateral Margin Proximal Margin และ Distal Margin จากนั้นตัด Right and Left Proximal and Distal Urethral Margin แบบ Perpendicular ตัด Right and Left Prostate Seminal Vesicle Junction ตัด Right and Left Vas Deferens Margin แบบ En face และขั้นตอนสุดท้ายของการลง section ลง margin ที่เกี่ยวข้องให้ครบถ้วน จากนั้นเลือก Prostate แบบสไลด์เว้นสไลด์ ตัวอย่างเช่น สไลด์ หนึ่ง สาม และ ห้า ค่ะ